สวัสดีครับผู้ปกครองทุกท่าน แล้วก็สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ครูจัดทำขึ้นเพื่อชี้แจงการเรียนการสอนในคาบวิทยาศาสตร์ อาทิตย์สัปดาห์ที่ สิบสอง กรกฎาคมนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการ ให้เข้าใจผิดในการสื่อสารซึ่งกันและกันนะครับ สำหรับ การเรียนในสัปดาห์นี้นะครับ คาบแรกนะครับ ครูจะให้นักเรียนเนี่ย ทำแบบฝึกหัดนะครับ ซึ่ง แบบฝึกหัดจะมีทั้งหมด สิบ ข้อ หนึ่งร้อย คะแนนนะครับ แบบฝึกหัดนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สอง รูปแบบให้นักเรียนเลือกทำนะครับ รูปแบบที่หนึ่งก็คือรูปแบบออนไลน์นะครับ สำหรับแบบออนไลน์เนี่ยนักเรียนทำในโทรศัพท์ได้เลยครับ โดยที่ นักเรียนก็คลิกลิงก์ที่ครูส่งไปให้นะครับ และหลังจากนั้นก็เข้าไปกรอกข้อมูลตามที่ครูได้เขียนไว้ แล้วก็ทำแบบ ฝึกหัดได้เลยนะครับ แบบที่สองจะเป็นแบบใบงานนะครับ แบบใบงานเนี่ยนักเรียนจะปริ้นหรือนักเรียนจะเขียนลงในสมุดก็ได้นะครับ โดย กำหนดการส่งเนี่ยครูจะให้ส่งตั้งแต่วันที่ สิบสอง กรกฎาคมจนถึง สิบเก้า กรกฎาคมนะครับ และครูก็จะมาเฉลยอย่างละเอียดนะครับในคาบถัดไป สำหรับ การส่งแบบออนไลน์นะครับ นี่ครับ การส่งแบบออนไลน์ก็คือให้ผู้ปกครองหรือนักเรียนเนี่ยแคปหน้าจอหลังจากที่กดส่งแล้วนะครับ กดส่งแล้วจะขึ้นแบบนี้ครับ จะขึ้นว่าครูนครได้บันทึกคำตอบของนักเรียนไว้แล้วเนี่ยครับ ตรงนี้ครับ แคปหน้าจอแล้วก็ส่งมาในกลุ่มไลน์ของเรานะครับ โดยแบบออนไลน์นี้สามารถดูคะแนนได้เลยนะครับ ตรงนี้เลย จะมี ปุ่มดูคะแนนอยู่ นักเรียนสามารถจิ้มแล้วก็ดูคะแนนได้เลย ตรวจสอบได้เลยว่าข้อไหนถูกข้อไหนผิดยังไงนะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ แคปหน้าจอนี้แหละส่งมาได้เลย ส่วนการส่งแบบ ใบงานปกติเหมือนเดิมครับ คือถ่ายรูปแล้วก็ส่งเข้ามาในกลุ่มไลน์นะครับ ต่อมานะครับเราก็จะมาเฉลยการบ้านที่ครูให้นักเรียนทำไปในคาบที่แล้วนะครับ ซึ่งครูให้นักเรียนทำอยู่ทั้งหมด สองหน้าด้วยกันนะครับ คือหน้า ห้าสิบสาม และหน้า หกสิบเอ็ด นะครับ มาดูกันเลยว่า เฉลยอะไรกันบ้าง นี่ครับสำหรับหน้า ห้าสิบสาม นะครับ หน้านี้โจทย์กำหนดว่าให้เราเนี่ยเขียนวัฏจักรของสัตว์ต่างๆที่เขากำหนดให้เนี่ยเขียนให้ถูกต้องนะครับ โดยโจทย์เนี่ยเขาจะบอกวัฏจักรที่ผิดมาเขาจะเรียงกันมั่วซั่วมาเลย เราต้องมาเรียงใหม่นะครับ มาเริ่มที่ข้อสองเลยนะครับ ข้อสอง มันคือวัฏจักรของ ผีเสื้อครับ วัฏจักรของผีเสื้อ ผีเสื้อก็จะเริ่มจากออกลูกเป็นไข่ก่อนนะครับ ผีเสื้อออกลูกเป็นไข่ หลังจากนั้นไข่ ไข่แล้วก็จะกลายเป็น จะกลายเป็นอะไร ตัวนี้จะกินพืชครับ กินพืชแล้วก็จะสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวสวนมากพอสมควร นั่นก็คือหนอน หลังจากเป็นหนอนนะครับ เขาก็จะกลายเป็น จะกลายเป็นดักแด้นะครับ จะกลายเป็นดักแด้ ต่อไปสุดท้ายนะครับ จากดักแด้ สุดท้ายเลยก็จะกลายเป็นผีเสื้อตัวเต็มวัยนะครับ ผีเสื้อตัวเต็มวัย อ่า ต่อไปนะครับ ข้อที่สาม เขากำหนดว่าให้เราเขียนวัฏจักรของกบ เขียนใหม่สิ เขียนให้ถูกต้อง กบออกลูกเป็น ออกลูกเป็นไข่นะครับ กบจะออกลูกเป็นไข่ หลังจากกบออกลูกเป็นไข่ปุ๊บ ไข่ก็จะฟักออกมานะครับ จะกลายเป็นลูกอ๊อดนะครับ ลูกอ๊อด จะกลายเป็นลูกอ๊อด ลูกอ๊อดเนี่ยสำคัญที่ว่าลูกอ๊อดจะหายใจทางเหงือกนะครับ เหงือกเหมือนปลา เขาจะหายใจทางเหงือก ส่วนกบตัวเต็มวัยเนี่ยเขาจะหายใจทางปอดนะครับ อันนี้มีข้อแตกต่างกันระหว่างลูกอ๊อดกับกบนะครับ ต่อไปลูกอ๊อดก็จะเติบโตกลายเป็นลูกอ๊อดที่มีที่มีหางหรือว่าลูกอ๊อดวัยแก่นะครับ ลูกอ๊อดที่มีหาง หรือว่าลูกอ๊อดวัยแก่ เอ๊ะ ปากกาเป็นอะไร ลูกอ๊อดมีหางนะครับ ต่อไปสุดท้ายก็จะกลายเป็น จะกลายเป็นกบนะครับ กบจะกลายเป็นกบตัวเต็มวัยนะครับ อ่าสำหรับหน้านี้นะครับ ครูไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่านักเรียนส่วนใหญ่นั้นทำถูกต้องนะครับ ต่อไปมาข้อที่สี่นะครับ ข้อที่สี่จะเป็นวัฏจักรของยุง อ่า ยุง ยุงออกลูกเป็นไข่นะครับ ยุงนี่จะชอบออกลูกบริเวณที่มีน้ำขังน้ำนิ่งๆนะครับ หน้าฝนเนี่ยยุงก็เลยชุกชุมก็เพราะว่ามีแหล่งน้ำที่ไปขังบนแอ่งหรือบนกะละมังถังพวกนี้ครับ ทำให้ยุงนั้นไปวางไข่ได้นะครับ พอจากไข่ปุ๊บยุงก็จะฟักตัวเป็นลูกลูกอ๊อด ไม่ใช่ลูกอ๊อดครับ ยุงจะกลายเป็นลูกน้ำนะครับ ลูกน้ำ ลูกน้ำ หลังจากที่เป็นลูกน้ำก็จะกลายเป็นตัวโม่ง อ่า นักเรียนอย่าจำสลับกันนะครับ ก่อนที่จะเป็นตัวโม่ง กลายเป็นลูกน้ำมาก่อนนะครับ ตัวโม่ง ต่อไปพอเป็นตัวโม่งปุ๊บ อันนี้ง่ายแล้วก็คือยุงนั่นเอง ต่อมาข้อสุดท้ายเป็นวัฏจักรของตั๊กแตนนะครับ ตั๊กแตน ตั๊กแตนจะออกลูกเป็นไข่ อ่า ตั๊กแตนก็จะเริ่มจากไข่ หลังจากนั้นก็จะกลายเป็นลูกตั๊กแตนในทันทีนะครับ ไม่ต้องไปเป็นตัวอื่นมาก่อนเลย เขาจะเป็นลูกตั๊กแตนนั่นก็คือมีรูปร่างหน้าตาเหมือนแม่เขาเลยนะครับ เพียงแต่ขนาดจะเล็กกว่านั่นเอง จะกลายเป็นลูกตั๊กแตน อืม เมื่อ เมื่อเป็นลูกตั๊กแตนปุ๊บก็จะกลายเป็นตั๊กแตนตัวเต็มวัยนะครับ พร้อมที่จะผสมพันธุ์ต่อไปนะครับ ตั๊กแตน ตัวเต็มวัย อ่า โยงลูกศรให้เรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับ สำหรับหน้า ห้าสิบสาม หน้านี้ไม่ห่วงครับ เพราะว่านักเรียนทุกคนทำมาได้ถูกต้องนะครับ
มาหน้าที่หกสิบเอ็ดนะครับ หกสิบเอ็ด ข้อสาม ข้อสามใหญ่นะครับ เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยสังเกตภาพหมายเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ในวงกลม อ่า ตามลำดับ แล้วก็ให้เราเรียงวัฏจักรให้ถูกต้องก็เหมือนกันกับหน้า ห้าสิบสาม นะครับ แต่อันนี้เป็นรูปภาพนะครับ ให้เราเห็นภาพว่า เอ่อ ผีเสื้อคือตัวไหน ดักแด้คือตัวไหนนะครับ ข้อแรกนะครับ เป็นวัฏจักรของผีเสื้อนะครับ อ่า ทีนี้มาดูกันว่าภาพอะไรคือเป็นตัวอะไรนะครับ ภาพแรกจากนี้คือผีเสื้อนะครับ เห็นชัดอยู่แล้วนะ ผีเสื้อ ภาพที่สองคืออะไรเนี่ย เป็นก้อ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 นคืออะไร อ่า ถูกต้องครับ มันก็คือไข่ของผีเสื้อ ภาพที่สาม นี่แหละ นี่คือดักแด้นะครับ ดักแด้ อ่า ดักแด้นี่เขาจะอยู่นิ่งๆนะครับ อยู่นิ่งบนต้นไม้นะครับ แล้วก็ไม่มีการกินอาหาร ต่อไปภาพสุดท้ายภาพที่สี่นี่ก็คือหนอน อันนี้น่าจะคุ้นหูคุ้นตากัน เรียงลำดับเลยครับ หลังพอรู้แล้วว่าภาพไหนมันคืออะไรบ้างง่ายนะครับ อันดับแรกก็คือเป็นไข่นะครับ ไข่ก็จะเป็นหมายเลขหนึ่ง หมายเลขสองคือหนอน สามคือดักแด้ สี่คือผีเสื้อนะครับ ต่อมาภาพถัดมาก็คือ อ่า ดูจากภาพสุดท้ายก่อนเลย ภาพสุดท้ายเนี่ยดูง่ายนะครับ ภาพนี้ แล้วตัวนี้คือตั๊กแตนนะครับ ตั๊กแตน อ่าแล้วภาพภาพที่สามเนี่ยภาพที่สามกับภาพที่หนึ่งเนี่ยนะครับอันเนี้ยต่างกันยังไงล่ะครู นักเรียนเห็นไหมครับว่า สีแล้วก็ ขนาดตัวจะต่างกันนะครับสีของ ตั๊กแตนตัวที่สามเนี่ยเขาสีเข้มกว่าแสดงว่าอายุเยอะกว่านะครับตั๊กแตนตัวแรกเนี่ยสีอ่อนอยู่เลยแสดงว่ายังเด็กๆยังเป็นหนุ่มอยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นลูกตั๊กแตนนะครับ อ่า ก้อนๆกลมๆแบบนี้นะครับเดาได้เลยว่ามันก็คือไข่อ่าถ้าเราไม่รู้นะครับก้อนกลมๆนี่ก็คือไข่แน่นอนนะครับถ้าไม่เคยเห็นนะ มาเรียงครับทีนี้ง่ายแล้วมาเรียง ทำมาแล้วเมื่อกี้ตั๊กแตนเริ่มต้นจาก ไข่ แล้วก็กลายเป็น ลูกตั๊กแตน สุดท้ายก็จะกลายเป็นตั๊กแตนตัวเต็มวัยนะครับ อ่า นี่นี่ข้อนี้นะครับข้อสุดท้ายเนี้ย ข้อนี้ มีคนผิดเยอะนะครับผิดเยอะผิดตรงไหนเดี๋ยวมาดูกัน มาดูภาพที่ง่ายที่สุดก่อนนั่นคือภาพที่สองนี่ภาพนี้ มันก็คือยุง อ่ายุง ยุงนั่นเองต่อไป ภาพนี้ครับภาพที่หนึ่งนี่ภาพที่หนึ่ง นี่เป็นภาพที่สาม ภาพที่สี่ ภาพที่หนึ่งกับภาพที่สี่นี่นะครับคือ จุดที่นักเรียนผิดกัน เยอะนะครับอันดับแรกเลยดูที่เห็นชัดเลยคือ หัว นักเรียนหัวไหมครับ หัวเนี่ย หัวเขาต่างกันนะครับหัวภาพที่หนึ่งเนี่ยหัวใหญ่กว่ามากเลยนะครับหัวใหญ่กว่าภาพที่สี่เยอะมากนะครับ สังเกตที่หัวอย่างเดียวเลยครับ หัวเขา หัวใหญ่ๆเราเรียกว่าตัวโม่งอ่าถ้าหัวโตเนี่ยตัวโม่ง ตัวโม่ง แต่ถ้าหัวเล็กนะครับหัวเล็กลำตัวรีบ เรียว ยาวๆอันนี้จะเป็น ลูกน้ำ อ่าส่วนภาพที่สามอีกแล้วครับก้อนกลมๆดำๆอ่ากลมๆดำๆอันนี้ก็คือไข่นะครับไข่ยุง อ่าเมื่อเรารู้แล้วว่า แต่ละภาพคืออะไรบ้างนะครับเราก็สามารถตอบได้ในทันทีเลยเริ่มต้นจาก ไข่ หลังจากเป็นไข่นะครับก็จะเป็น ลูกน้ำ เมื่อเป็นลูกน้ำปุ๊บก็จะกลายเป็น ตัวโม่งสุดท้ายจะกลายเป็นยุงตัวเต็มวัยพร้อมที่จะไป กินเลือดเรานะครับ โอเคครับผม จบไปแล้วนะครับสำหรับการเฉลยการบ้าน ในคาบที่แล้วที่ผมได้ทำไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ครูก็ขอจบการ สอนไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ คาบหน้าคาบหน้าครูก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัดที่เราทำในคาบนี้อย่างละเอียด อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ